สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ แอล เอฟ ซี จี แปด เล่าข่าวหงส์ครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนะครับ ฟุตบอลชายนะครับในมหกรรมกีฬาของโลกเรานะครับ ก็คือโอลิมปิกเกมนะครับ ที่กำลังจะเริ่มต้นนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งการแข่งขันฟุตบอลชายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเภทกีฬานะครับ ที่ถูกบรรจุอยู่ในกีฬาโอลิมปิกมาโดยตลอดนะครับรายละเอียดนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชายปีนี้นะครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง มีทีมไหนนะครับ หลุดเข้ามาในรอบสุดท้ายที่โอลิมปิกที่ญี่ปุ่นกำลังจะจัดขึ้นนะครับ มีทีมไหนหลุดเข้ามาบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับนี่เป็นนะครับตารางทีมที่ได้ผ่านนะครับ เข้าสู่รอบสุดท้ายในการแข่งขันโอลิมปิกนะครับตารางตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นตารางที่แสดงถึงรอบคัดเลือกนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือตัวแทนนะครับ แต่ละทวีปแต่ละรายการที่มีการจัดการแข่งขัน คัดเลือกทีมตัวแทนที่ได้ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายโอลิมปิกนะครับซึ่งถ้าดูจากตารางนะครับที่ข้างบนเนี่ยนะครับจะเขียนว่า qualify ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นจำนวนทีมทั้งหมด สิบหก ทีมที่เป็นตัวแทนนะครับ แต่ละทวีปนะครับ แต่ละรายการที่จัดการแข่งขันรอบ qualify นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประเทศที่ผ่านการคัดเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเริ่มต้นที่ประเทศแรกนะครับ ก็คือญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นผ่านเข้ามาในฐานะเป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดการแข่งขันนะครับ ก็ได้โควต้าอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของทวีปยุโรปนะครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ทีมนะครับที่ผ่านเข้ามานะครับ ซึ่งรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับจัดที่อิตาลีนะครับ ก็อิตาลีเป็นเจ้าภาพแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะผ่านรอบคัดเลือกได้นะครับ ยุโรปก็จะมีตัวแทนนะครับ ฝรั่งเศส เยอรมัน โรมาเนีย แล้วก็สเปนนะครับส่วนในโซน โอ เอฟ ซี เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นนิวซีแลนด์นะครับ เป็นตัวแทนผ่านเข้ามานะครับ แล้วก็แอฟริกานะครับจัดที่อียิปต์นะครับ ในรอบคัดเลือกนะครับ ก็เป็นอียิปต์นะครับ ที่เป็นเจ้าภาพก็เป็นตัวแทนนะครับ ในกลุ่มแอฟริกาด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงไอวอรี่โคสต์นะครับ แล้วก็แอฟริกาใต้นะครับ นี่ก็เป็น สาม ทีมที่ผ่านเข้ามาด้วยนะครับ ในส่วนของ เอ เอฟ ซี นะครับโซนเอเชียของเรานะครับซึ่งไทยเราเนี่ยก็ เป็นเจ้าภาพในการนะครับจัดในรอบคัดเลือกนะครับแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะผ่านรอบคัดเลือกเพื่อมาเล่นโอลิมปิก นะครับได้เป็นผลสำเร็จนะครับก็กลายเป็นนะครับทีมออสเตรเลียนะครับแล้วก็มีซาอุดิอาระเบียแล้วก็เกาหลีใต้นะครับสามทีมนี้ก็เป็น ตัวแทนนะครับที่ ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายที่โอลิมปิกในฐานะตัวแทนของทวีปเอเชียของเรานะครับ ในส่วนของโซนอเมริกาใต้นะครับก็แน่นอนครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็เป็นมหาอำนาจนะครับสอง ชาติยักษ์ใหญ่นะครับในอเมริกาใต้นะครับนั่นก็คืออาร์เจนตินาแล้วก็บราซิลนะครับ แล้วก็ในส่วนโซนคอนคาเคฟนะครับก็เป็นเม็กซิโกนะครับ กับฮอนดูรัสนะครับนี่ก็เป็น ทั้งหมด สิบหก ทีมนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นนะครับในรอบสุดท้ายนะครับ ในรายการฟุตบอลชายในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปดู กลุ่มนะครับการจัดกลุ่มกันหน่อยว่า ทีมชาติไหนนะครับจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับเพื่อนอันนี้เป็น อันนี้เป็นโถนะครับก่อนการจับฉลากนะครับก็แบ่ง ออกเป็นสี่โถนะครับโถละสี่ทีมนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูว่าโถหนึ่งนะครับมีทีมอะไรบ้างนะครับโถสองโถสามโถสี่นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ถูกจับฉลากจัดกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ เริ่มต้นที่กลุ่ม A นะครับกลุ่ม A เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ แอฟริกาใต้นะครับเม็กซิโกแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ตรงที่ในตารางเนี่ยครับเห็นไฮไลท์เป็น สีเขียวอ่อนเนี่ยนะครับ ก็คือจะเอาสองทีมที่ดีที่สุดในแต่ละกลุ่มครับคือมีสี่กลุ่มนะครับ สองทีมที่ดีที่สุดนั่นหมายความว่าก็จะหลุดเข้าไปในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ เป็นสองทีมอันดับหนึ่งอันดับสองของแต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่มต่อมานะครับกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B นี่ก็จะประกอบไปด้วยนิวซีแลนด์นะครับเกาหลีใต้นะครับฮอนดูรัสแล้วก็โรมาเนีย ครับกลุ่มนี้นี่ก็ถือว่า พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับมีโอกาสลุ้นเข้ารอบได้กันทั้งหมดสี่ทีมเลยนะครับ ส่วนกลุ่ม C นะครับกลุ่ม C นี่ก็จะประกอบไปด้วยอียิปต์นะครับสเปนอาร์เจนตินาแล้วก็ออสเตรเลียนะครับนี่ก็เป็นกลุ่ม C แล้วก็กลุ่ม D ครับเพื่อนๆกลุ่ม D นี่ก็จะประกอบไปด้วยบราซิลนะครับเยอรมันไอวอรี่โคสต์แล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับนี่ก็เป็นกลุ่ม D นะครับกลุ่มสุดท้าย คือทั้งหมดนี้จะมีสิบหกทีมนะครับแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะครับกลุ่มละสี่ทีมนะครับ เมื่อนะครับรอบแบ่งกลุ่มในแข่งเสร็จหมดแล้วเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งและอันดับสองแต่ละกลุ่มก็จะมา เข้าเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับซึ่งก็จะถูกนะครับจัดไขว้กันในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ผมเล่าให้ฟังยาวๆเลยแล้วกัน คนที่ ทีมที่ชนะนะครับในชนะเลิศในกลุ่ม A นะครับคือแชมป์กลุ่ม A เนี่ยนะครับก็จะมาเจอกับรองแชมป์กลุ่ม B นะครับแล้วก็คนที่ชนะ ทีมที่ชนะทีมชาติที่ชนะเลิศในกลุ่ม C นะครับที่หนึ่งกลุ่ม C เนี่ยก็จะมาเจอกับ ที่สองกลุ่ม D นะครับซึ่งก็จะถูก แบ่งอยู่ในสายบนนะครับสายบนก็จะประกอบไปด้วยแชมป์กลุ่ม A รองแชมป์กลุ่ม B แชมป์กลุ่ม C และรองแชมป์กลุ่ม D นะครับ ส่วนสายล่างนะครับสายล่างเนี่ยผู้ชนะนะครับก็คือแชมป์กลุ่ม B เนี่ยนะครับก็จะเจอกับรองแชมป์กลุ่ม A แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแชมป์กลุ่ม D นะครับ เจอกับรองแชมป์กลุ่ม C นี่ก็ จะถูกจัดให้อยู่ในสายล่างนะครับทีนี้ ก็จะเล่นกันไปนะครับแพ้นะครับตกรอบชนะก็เข้ามารอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศแล้วก็ มีการแข่งขันในการชิงที่สามนะครับเหรียญทองแดงด้วยนะครับ นี่ก็เป็นผังนะครับการประกบคู่ในรอบ quarter final semi-final แล้วก็รอบชิงที่หนึ่งแล้วก็ชิงที่สามนะครับ ผมอัปเดตนะครับวันแข่งขันให้เพื่อนๆทราบนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดตามการแข่งขันฟุตบอลชายในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ ตารางอยู่ตรง นี้อ่านี่ครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเราพิจารณานะครับตารางการจัดการแข่งขันเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าการแข่งขันฟุตบอลชายนะครับถูกวางเอาไว้ ในวันที่จะมีการแข่งขันเกิดขึ้นเนี่ยทั้งหมด หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า ห้าตรงนี้นะครับแล้วก็หกแล้วก็เจ็ดนะครับการแข่งขันจะจัดขึ้นด้วยกันทั้งหมดเจ็ดวันนะครับประกอบไปด้วยวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับแล้วก็ข้ามมา สามสิบเอ็ด นะครับกรกฎาคมนะครับแล้วก็ข้ามมา สามสิงหานะครับหกสิงหาแล้วก็เจ็ดสิงหาจะเป็นรอบชิงนะครับ ซึ่งผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่านะครับรอบรอบแรกเนี่ยนะครับ จะ เตะกันในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบแปดนะครับคือ แต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับ จะต้องเตะนะครับ วันเดียวกันหมดเลยนั่นหมายความว่าในวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับทั้งสี่กลุ่มจะเตะพร้อมกัน นะครับแต่อาจจะคนละเวลานะครับอาจจะเหลื่อมเวลาแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับเพื่อไปดูตารางอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่เข้าใจง่ายครับว่าในแต่ละวันในรอบแรกเนี่ยนะครับก็คือเตะครบ ทุกทีมนะครับทุก ทั้งสี่สายนะครับก็คือสายละสองคู่เนี่ยนะครับทั้งหมดก็จะมีด้วยกันแปดคู่นะครับในแต่ละวัน วันที่ยี่สิบสองเตะแปดคู่ยี่สิบห้าเตะแปดคู่นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าสองวันนี้นะครับในสายเดียวกันเนี่ยอาจจะเตะคนละเวลานะครับแต่พอวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย วันสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกเนี่ย ก็จะเตะ เวลาเดียวกันของคู่ที่อยู่ในสายเดียวกันอ่านะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเอาเป็น อ่า เนี่ยครับ สาย A นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับ ก็จะเตะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากับ ยี่สิบนาฬิกานะครับ วันที่ยี่สิบห้าก็จะเตะ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกานะครับจะเตะเหลื่อมกันแต่วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับก็จะเตะเวลาเดียวกันคือ สองทุ่มครึ่งซึ่ง สายอื่นอีกสามสายเนี่ยก็จะเตะวันเดียวกันนะครับแต่อาจจะเหลื่อมเวลานะครับ ยังไงครับเพื่อนๆก็ลองไปเช็คเวลาดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่า ใน วันสุดท้ายเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับ ทุก ทุกทีม ในสายตัวเองครับจะเตะ คู่ในสายตัวเองเนี่ยก็จะเตะเวลาเดียวกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการแบบดึงเข้ารอบหรือ ดึง เกมการแข่งขันนะครับหรือว่าล็อกผลการแข่งขันนะครับอันนี้เป็นที่เข้าใจ พื้นฐานอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันเสาร์ก็จะเป็นรอบ แปดทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็วันที่สามก็จะเป็น รอบรองชนะเลิศนะครับหรือรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับอันนี้ก็ข้ามมาเดือนสิงหาแล้วนะครับ แล้วก็วันที่หกนี่ก็จะเป็นการเตะชิงเหรียญทองแดงนะครับ แล้วก็วันที่เจ็ดสิงหานี่ก็จะเป็นการเตะในคู่ชิงชนะเลิศนะครับนี่ก็เป็น ตารางวันที่นะครับ คร่าวๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากติดตามดูฟุตบอลโอลิมปิกนะครับก็สามารถ นะครับติดตามชมกันได้นะครับกีฬาโอลิมปิกก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็เปิดสนามกันในวันที่ยี่สิบสองนี้แล้วครับเพื่อนๆ ทีนี้เราลองมา ทายผลเล่นๆกันดูครับว่าในแต่ละสายเนี่ย จะมีทีมไหนเข้ารอบ ไปบ้างนะครับ เอ่อเริ่มที่สาย A นะครับสาย A เนี่ยผม เชียร์ญี่ปุ่นจริงๆนะครับอันนี้ครั้งนี้ผมขออนุญาตเชียร์เจ้าภาพนะครับ ก็ญี่ปุ่นเนี่ย ทีมฟุตบอลในรุ่นเยาวชนของเขาเนี่ยนะครับก็ถือว่าถึงแม้จะเป็นรุ่นเยาวชนหรือแม้กระทั่งรุ่นใหญ่ก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นของเอเชียของเรานะครับแล้วผมมองว่า ระดับ แอฟริกาใต้หรือเม็กซิโกเนี่ยญี่ปุ่นสู้ได้แน่นอนผมว่า ญี่ปุ่นมีลุ้นเข้ารอบครับแล้วก็อีกทีมอาจจะเป็นฝรั่งเศสนะครับในกลุ่ม A เนี่ยผม ผมทายว่าจะเป็นญี่ปุ่นกับฝรั่งเศสนะครับ ส่วนกลุ่ม B กลุ่ม B เนี่ยเออ อืมผมผมขอจิ้มมาที่โรมาเนียแล้วกันนะครับเพราะว่าโรมาเนียเนี่ย ผลงานในรอบคัดเลือกเนี่ยถือว่าดีมากนะครับถือว่าโรมาเนียเนี่ยมามาดีเลยในรอบ คัดเลือกนะครับก็คือฟอร์มการเล่นดีมากนะผมขอจิ้มเป็นโรมาเนียหนึ่งทีมและนะครับแล้วก็อีกทีมนึงเนี่ยผม ขอเป็นเกาหลีใต้แล้วกันนะครับก็ฐานะที่เป็น ตัวแทนของเอเชียนะครับก็ลุ้นเอเชียให้เข้ารอบไปได้อีกทีมหนึ่งครับกลุ่ม B นะครับผมฟันธงเป็นเกาหลีใต้กับโรมาเนียนะครับ แล้วก็กลุ่ม C กลุ่ม C เนี่ย อืม ยังไงก็น่าจะเป็นสเปนกับอาร์เจนตินานะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นสองทีมนี้ นะครับแล้วก็กลุ่ม D นะครับ เอ่อ แน่นอนน่าจะต้องเป็นบราซิลกับเยอรมันนะครับมองดูแล้วไม่น่าจะหลุดจากสองทีมนี้แน่ๆนะครับในสาย D นะครับนี่ก็เป็น นะครับการทายผลคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูอีกทีนึงว่านะครับผลการแข่งขันจริงๆเมื่อรอบแบ่งกลุ่มเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับจะมีทีมไหนที่หลุดเข้าไปเล่นในรอบลึกๆแล้วก็ปีนี้ใครจะได้เหรียญทองนะครับ ทั้งหมดก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับใน รายการ ฟุตบอลชายนะครับใน ทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับกีฬาโอลิมปิกที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับเพื่อนๆฝากนะครับติดตามช่อง แอล เอฟ ซี จี แปด เล่าข่าวหงส์ด้วยครับ แล้วก็รวมถึงแฟนเพจนะครับ แอล เอฟ ซี จี แปด Club ครับยังไงก็สามารถเข้าไปติดตามอ่านข่าวข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลครับ แล้วก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเรามาเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ